สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ฟุตบอลมีให้ลุ้นให้ได้เชียร์กันในช่วงกลางสัปดาห์ ที่อังกฤษนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายมี สอง คู่ เที่ยงคืนครึ่งครับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ สี่ จากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเจอกับนิวคาสเซิล อันดับ สิบสอง ในลีกสูงสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานของเบรนท์ฟอร์ด ผ่านฟูลแลมมาได้ในรอบที่แล้วเอาชนะทีมในลีกสูงสุดด้วยส่วน นิวคาสเซิลต้องโดนจุดโทษนะครับกว่าจะเอาชนะนิวพอร์ตทีมจากลีกทูได้ ผลงานของเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่มามีลุ้นเลื่อนชั้นทีเดียวเวลานี้อยู่อันดับสี่ก็ยังได้ลุ้นเลื่อนชั้นอีกปีหนึ่งอย่างน้อยๆก็มีโอกาสเพลย์ออฟนะครับสิบนัดหลังสุดนี่ไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับแต่ว่าก็มีเสมอ หลายนัดเหมือนกัน เจอกันนิวคาสเซิล ที่นัดล่าสุดเสมอกับฟูลแลม และก่อนหน้านั้นก็แพ้ลีดส์ไปสองต่อห้า แต่ว่าทีมของสตีฟ บรูซยังมีทรงอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะได้ขยับอันดับ ในลีกเพื่อ ขึ้นไปอยู่ครึ่งบนของตารางเกมน่าจะออกเบียดเบียดสูสีเบรนท์ฟอร์ดก็เล่นดีในการเป็นเจ้าถิ่นแต่ว่านิวคาสเซิล ก็ หวังที่จะได้ถ้วยสักใบหนึ่งก็จะไม่มองข้ามในรายการนี้เชื่อว่าสตีฟ บรูซน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีแล้วก็ผสมกับ ตัวสำรองนะครับเพราะว่ายังมีช่วง Boxing Day ช่วง Boxing Day ด้วยนะครับมองไปที่นิวคาสเซิลไม่แพ้ครับในเวลาไม่แพ้และถ้าจะเลือกทีมชนะก็มองไปที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลมีโอกาสเฉือนชนะผ่านเข้ารอบไปได้ อีกคู่หนึ่งตีสามครับเป็นคู่ใหญ่อาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้ ฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วในพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าปีที่แล้วใน เอฟ เอ คัพอาร์เซนอลเอาชนะ สองศูนย์ เวลาเปลี่ยนไปสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเวลานี้อาร์เซนอลอันดับ สิบห้า ผลงานของอาร์เตต้าไม่ดีเลยนะครับเรียกว่าดำดิ่งทีเดียว ส่วนแมนซิตี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะอยู่อันดับแปดแต่ว่ายังมีโอกาสลุ้นขึ้นไปอยู่หัวตารางเป๊ปนั้นลุ้นทุกรายการอยู่แล้วนัดนี้น่าจะ ใช้ผู้เล่นตัวหลักผสมกับตัวสำรองเพราะว่า มีผู้เล่นให้เลือกใช้งานเยอะนะครับอาจจะได้เห็นกุนอาเกโร่นะครับลงมาหรือว่าฟิลโฟเดนคนอื่นคนอื่นๆอีกนะครับซึ่งเมื่อเทียบตัวกันแล้วน่าจะ มีศักยภาพดีกว่าอาร์เตต้าที่ มีทีมที่ตอนนี้กำลังสับสนนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแผ่วฟอร์มหลุดไปจริงๆมองไปที่แมนซิตี้ครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศบุกไปเฉือนเอาชนะได้นะครับสองคู่นี้แนะนำให้ลุ้นในเชียร์ เป็นทีมเยือนทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็แมนซิตี้ ขอทุกท่านโชคดีครับ